ค่ะวันนี้เราได้มาเก็บภาพการใช้งานจริงนะคะ รถคันนี้ขนอ้อยอยู่ที่ประมาณ แปด ตันกว่าเกือบเก้าตันนะคะ รถคันนี้เป็นรถรุ่นบิ้กจัมโบ้นะคะ แรงดีมากค่ะ ออกจากไร่ไปแล้ว โอเคครับ ผ่าน